ในส่วนของ ท่านสุภาพสตรีท่านนี้ มีความสำคัญกับโรงเรียนมากๆ เป็นผู้ที่จะมาอุปถัมภ์แล้วก็เป็นผู้สนับสนุนโรงเรียนฝายกวางอย่างเป็นทางการ ท่านนี้แหละท่านสุทัศสาเหล่าหงเกียรติที่เป็นผู้ ได้ให้เงินสนับสนุน ถ้าผอ.ทำได้นักเรียนโรงเรียนฝายกวางม หนึ่งถึงม หก จะยกเว้นค่าบำรุงการศึกษาเหมือนกับม หนึ่งและม สี่ ในปีการศึกษานี้เราได้รับความเมตตาจากท่านสุทัศสาเหล่าหงเกียรติลูกๆของเราได้ไปอยู่กับท่านมาแล้ว นะครับไม่ว่าจะเป็นที่เวเนเชียหัวหิน นะโรงแรมระดับห้าดาวที่เกาะสมุยแล้วก็เจ้าของธุรกิจกิจการเสื้อแบรนด์ในระดับประเทศที่มีขายตามห้างเซ็นทรัลเนี่ย นะครับ วันนี้เป็นโอกาสดีที่เราจะได้ลงนามความร่วมมือผู้สนับสนุนไม่ว่าจะเป็นงบประมาณอย่างเดียวด้านอื่นๆด้วย นะครับแล้วก็จะมาในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดพะเยา
น้องบาสนะครับซึ่งไปทำงานที่เดอะเวเนเชียนะครับผมทำหน้าที่เป็นตากล้องครับผมซึ่งที่ไปมานี่ก็ได้ประสบการณ์มาหลายอย่างเลยครับได้ทั้งมุมมองในการถ่ายภาพที่แปลกใหม่ขึ้นนะครับแล้วก็ประสบการณ์ใหม่ๆเลยครับที่พี่เขาสั่งแล้วก็สอนเพิ่มมานะครับผมขอบคุณมากครับ
เพื่อนๆทุกคนได้มีที่พักแล้วก็ น้องๆที่อยู่ทางบ้านบางคนที่อยากมาเรียนแต่ว่า ในพื้นที่ที่โรงเรียนของเรานะครับหอพักไม่เพียงพอก็เลย ไม่ได้มาบางคนครับแล้วก็
หลายคนไหมอีกเยอะไหม
จากที่หนึ่งที่หนึ่งที่เรา นับกันมานี่ประมาณ ที่ผมรู้จักนะครับประมาณสิบกว่าคน
อืม
ก็ขอบคุณผอ.มานะนะคะแล้วก็คุณครูที่นี่ทุกๆคนนะคะที่ให้โอกาสได้ ทำงานที่สำคัญที่สุดในชีวิตก็คือได้ สานต่อ งานของพ่อนะคะซึ่งเป็นความตั้งใจที่คิดว่าชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ย สิ่งที่จะทำให้เรารู้สึกมีคุณค่าก็คือเราได้ทำให้คนอื่นรู้สึกมีคุณค่านะคะซึ่งจากที่เราได้มาที่นี่หลายๆครั้งนะคะเราก็พบว่า เอ่อที่นี่เป็น เป็นศูนย์รวมของเพชรค่ะต้องไปพูดกับหลายๆองค์กรนะคะบอกว่าเพิ่งจะรู้ว่าเพชรอยู่ในป่าเป็นอย่างนี้เองแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งแววตาของนักเรียนที่นี่ค่ะ เป็นเด็กที่มีคุณธรรมอยู่แล้ว อาจจะขาดแค่โอกาสซึ่งเรามองว่า โอกาสเนี่ยค่ะจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนก็อยากจะหยิบยื่นให้นะคะพอดีตาอาจจะเป็นคนโชคดีที่ได้มีโอกาสได้มาร่วมงานแล้วก็ได้ ประสานงานแล้วก็ได้ทำงานกับทั้งคณะครูแล้วก็ทั้งนักเรียนที่นี่นะคะเพราะว่าตัวเองจริงๆก็เป็นเด็กบ้านนอกนะคะอยู่ที่จอมบึงอย่างที่เมื่อกี้ท่านผอ.พูดถึงนะคะเราเราโตที่จอมบึงด้วยกันเรียนโรงเรียนวัดเรียนโรงเรียนวัดเดียวกันนะคะแต่ว่าไม่ได้เจอกันที่นั่นมาเจอกันที่พะเยานะคะ แล้วก็ด้วยความมุ่งมั่นของท่านผอ.ค่ะที่ทำให้เรารู้สึกว่า ในเมื่อท่านเป็นผอ.ที่โรงเรียนที่ที่ต่างจังหวัดคนหนึ่งแต่ว่าความมุ่งมั่นความตั้งใจท่านที่มีมานานกว่า ยี่สิบ ปีที่จะทำงานรับใช้แผ่นดินเนี่ยมันทำให้เราต้องสะท้อนว่าแล้วที่สิ่งที่เราที่เรากำลังทำอยู่เรา สามารถทำอะไรที่จะช่วยได้บ้างนะคะซึ่งสิ่งที่ทำเนี่ยก็เพียงเล็กน้อยก็คือได้ช่วยสนับสนุนทางด้านการศึกษาแล้วก็แต่สิ่งที่คิดว่ามีค่ามากก็คือการที่จะทำให้ คนที่มีคุณค่าที่โรงเรียนนี้นะคะซึ่งเราเรียกวันนี้เราเรียกเขาว่านักเรียน วันต่อไปเนี่ยคุณค่าของพวกเขาก็คือเป็น ประชาชนที่ดีของแผ่นดินไทย